เนี่ย กูจะเล่นดีว่ากูอะไรแม่ แล้วกูเล่นตัวภาค2ด้วย
ว่ามันสวยกว่าร่างภาคแรกอีกแล้ว
เราวะ
ก็ใช่นะ
ภาคแรกต้องใส่ชุดนักเรียน
โอ้ยเหี้ย
ก็เดี๋ยวมันก็ออกมาแน่นอน วังเฮ้ยไอ้เหี้ย มีแบบไอ้นี่ด้วยหรอไม่ให้ชิดเกินไปหรือไม่
ไอ้กูดึง
อ๋อ กูนึกว่าระบบไอ้เหี้ย บังเฮ้ยใครวะเฮ้ย ไอ้มันใครอ่ะ
มาวี
อุ้ยทำไมกูเจ็บจัง เฮ้ยกูยืนชนอยู่ โอ้ยหลอดหิวหมดหลอดหิวหมด โอ้ยหิวหมดเกลี้ยงหิวหมดโอ้ย สวยโอ้ยอะไรอีกวะ
โอ้ยกูโดนมันหน่อยเหี้ยมึงไง
อุ้ยทำไมมันถึกจังวะ
มันฮิวเองได้มัน
เฮ้ยถึกเกิน ทำไมเรื่อง <laughs> เฮ้ยเรื่องมันไม่ลดเลยวะไอ้เหี้ย โอ้ยเครื่องกูตกแล้ว เฮ้ยแม่งน่าหีเกิน
ไอ้เหี้ยมาตามมาไอ้นี่
เออมึงดูดิเอาแม่งไม่ลงเลย เอาเหี้ยอะไรไปสู้มันวะ แม่งเลือดกูลดเอาลดเอาเลือดแม่งเพิ่มเอาเพิ่มเอาเฮ้ยตัวบางเว้ยโอ้ยมันมาซับเพื่อนมาแล้วไอสัตว์เอ้ยแม่งรู้อีกว่ากูจะเมา กูโลมากเลย เออตัว damage มึงยิงมันหน่อยดิไอ้เหี้ยโอ้ยเครื่องตกเครื่องตกโอ้ยไอ้เหี้ยเครื่องตกไปละ
ยับเลยวะ
เออไอ้เหี้ยทำไมราวนี้ยับเลยวะเครื่องกูตกเครื่อง
เราต้องรีบคุบก่อนแหละ
เฮ้ยกูโดนจูริยิง โอ้ เดี๋ยว 30% กูถึงจะเรียกหุ่นได้มันมาแล้วมันจะมากู มีคนไล่กู หนึ่งกูแอบ
ยี่มันไล่กูรัวไปที่มาอีอ่ะ
เชี่ยแม่งน่ากลัวจริง กูอะไรแม่ เชี่ยตัวแม่งโอ้โหเอาเอ็มไปเถอะไอ้เหี้ย แม่งไม่มีใครเอาลงเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเหมือนกูเห็นอะไรวะหนวดดำหรอ ทำไมกูมองมันผ่านแล้วแม่งเหมือนหนวดดำ เฮ้ยกูโดนอะไรอะ skill ใครวะทำไมกูโดนโซ่ตรวน
นี่คือมันที่อดีตมัน
อ๋อ เว้ยเหอะ โอ้ยไอ้เฮียโล่อย่างเยอะ เฮ้ยมาวีเจ็บมันมาแล้ว เฮ้ยบีบบีบบีบ บีบทำเฮียอะไรวะ โอ้ยช่วยกูด้วย เฮียน่ากลัวจริง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูมันไม่ได้หรอไอ้เหี้ยไม่เก่งเกินแล้ว
เฮียมันเกินไปว่ะ แม่ใครเอามันลงวะ โอ้
เอาชนะมาเถอะ
เออมึงเอาไปเถอะไอ้เหี้ย โอ้โหเอาไปเอาไปเอ็มไปไป โอ้ ไม่แปลก โอ้มึงดูตัวแม่งดิ
มึงเก่งเกินมึงเริ่มไปว่า damage กูไปไหนกันวะทีมกู
นี่มึงดูเรื่องไม่ลดเลยสัตว์ โอ้โหขึ้นเอาขึ้นเอา
ถ้าทีมเราเล่นไงตัวโป๊กอ่ะ
<laughs> ที่กูยืนไม่ไหวอ่ะ อีกไม่นานจูริอาจไอ้จูโน่อาจจะไปอยู่ในนั้นก็ได้นะเว้ยไปอยู่
มีแล้วกูเห็นแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
กูไม่ได้ตามนานแล้วไอ้เหี้ยวงการนั้นอะเล่นตัวอะไรดีวะ
ไม่รู้เล่นตัวไว้ฮะ
ก็ตัวอวยกูมันเล่นไม่ได้เว้ย ตัวเดิมดีวะเอ้ยกูเล่นนี่ดีกว่าที่หุ่นกระป๋องเลยอ่ะ
ใช่ไงมาเตียนการป้อมยิงโกงที่ไหน
ไหนกูอะไรตั้งวะ
You look like a talented bunch.
โอ้ มันอยู่ได้กี่วิวะตั้งป้อมมันอะ
ถาวรเลยปะ
ไม่
ใช่อ๋อเมื่อก่อนมันถาวร แต่ถ้าแรกอะ
คูดาว12 วิไอ้เหี้ยโคตรนานเลย
แต่ไปป้อมไม่ได้
เฮ้ยนี่มันใช้อะไรสกาเหรอ เฮ้ยอะกูลงมาทำไมอะ เฮ้ยกูตาย
เดี๋ยวอยู่ไอ้โง่เอ้ย
โอ้กูตาย ใจเย็นๆไม่เคยเล่นแล้วตกใจอ่ะ โอ้เหลือ2คนเองเหรอ เหี้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์ หรือว่ากูไม่ไหวกับตัวนี้จริงวะ กูอาจจะไม่ไหวกับตัวนี้ก็ได้นะ
เติมพิษ
เฮ้ย อ้าเอ้ยกูสวย เฮ้ยกูไม่ไหวจริงไอ้เหี้ย เฮ้ยกูยิงไม่ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลยว่ะไอ้สกากระสุนมันช้างวะ
ก็ยับเลยว่ะ
เฮ้ยกูเล่นไอ้คาร์บอยดิ โอ้โห เฮ้ยสวย เฮ้ยมันมีคนจะเลงกู ช่วยด้วย อ้าวเหลือกูคนเดียวอ้อเฮ้ยเล่นตัว damage 1,900อ่ะ โวยก่อนไปเล่นตัวนี้ดีกว่าแม่งเล่นง่ายกว่าเยอะเลย ฟาร่า แล้วก็อีกสักตาหนึ่งมา พอไอสัตว์
ยูเซอร์ทั้งวันเลย
<laughs> แค่นี้ก็อายเลยไอ้เหี้ย เชี่ยเฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยอะเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ยโดนด่าแน่เลย โห โห กูนี่ถอยเลย เฮ้ยมันไล่ขนาดนี้เลยเหรอ นายบ้าเปล่าเพื่อนโอ้โหเฮียมันเมื่อกี้มันมาเต้นเหรอเฮ้ยหลัง โอ้ยไอ้เป๋เอ้ย เฮ้ย ทำไมตัว damage กูกากจังวะที่กูเล่นโซเจอร์บอยแม่งเลยตัวเล่นง่ายดี มาโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โห
โอ้ โดนตายห่าหมด ตัวตลก
ที่มันเล่นยากจังวะทำไมเราเจอแต่อะไรอย่างงี้วะเนี่ย ไอโซเจอร์บอย skill คลิกมันทำอะไรวะ เฮ้ยดีว่าคนนี้แม่งโหดจัด อ้าว โอ้โห เฮ้ยสวย ไม่สวยแล้ว
เออตายห่า
เฮ้ยโอ้โหก็ทำไมกูโดนผลักวะเนี่ยเอา มาโอ้โหจีจีเว้ย
ไม่ตกนะ
เฮียไม่สตาร์มาสัตว์ไอ้เฮียกูอายวะ กูไปนั่งเอ้ย สกีอะไรวะ
เฮ้ยสวย
กูกลับไปเล่นตำแหน่งเดิมกูดีกว่า